อยู่ๆก็เหนื่อยล้า เฉยๆก็มีน้ำตา ทั้งๆที่ตอนเมื่อกี้ก็ยังยิ้มและยังหัวเราะยังเริงรา อยู่ดีอยู่ก็นึกถึงเรื่องที่ทำให้เราต้องเสียใจมีความสุขอยู่ดีๆก็กลายเป็นมีน้ำตาโอ้ โอ้ เหมือนคนบ้า โอ้ไม่ไหว ฉันกลายเป็นคนมองมน ไม่อยากสังคมกับผู้คนไม่อยากพบไม่อยากจะมีประโยคสนทนา แต่บางทีพออยู่ดีๆนึกขึ้นมามันก็เหงา มันหนาวหัวใจสุดจนตอนนี้เริ่มหัวใจชาอ๋อบางทีก็ยิ้มบางทีก็เศร้าโศกสันเหมือนคนบ้า ภาวะจิตใจเปลี่ยนไปทุกสามนาที แปรปรวนอย่างนี้เริ่มเป็นตั้งแต่วันที่เธอทิ้งฉันไป ว่าฉันถูกทิ้ง ฉันรับไม่ได้ เธอบอกไม่รักฉันแล้วและเธอไม่แคร์ฉันเป็นคนแพ้ที่เธอทิ้งไปโอ้ฉัน ควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่ให้คิดถึงเธอโอ้ เอเอ ไม่ให้คิดถึงเธอโอ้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  เพราะฉันยังรักเธอ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีเดลินิวส์ออนไลน์ด้วยครับผม
ได้ค่ะเห็นว่าซิงเกิลนี้คือซิงเกิลล่าสุดของพี่เดียเลย
ล่าสุดครับผม
ชื่อว่าซิงเกิลอะไรคะ
อ่าเพลงนี้ชื่อว่าสภาวะจิตใจไบโพล่า
เอ้
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นซิงเกิลที่สองแล้วครับหลังจาก
ย
ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับกับสภาวะจิตใจไบโพล่าแล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ปล่อยเพลงแรกไปกับเพลงที่มีชื่อว่ารักเธอเท่า
อืม
นะครับภายใต้สังกัดของ Warm Record นั่นแหละครับ
ได้ค่ะถามถึงซิงเกิลนี้บ้างทำไมถึงจะต้องเป็นไบโพล่าเลยค่ะ
เอ่อตอนที่ผมเขียนเพลงนี้เนี่ยมันมันเริ่มมาจากว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยมันมันมันเพิ่งมีคำนี้ขึ้นมาแล้วเราก็แค่สงสัยว่ามันมันคือโรคอะไร
อืม
ก็เลยพยายามไปหาดูอ๋อมันเป็นโรคของการที่ สับสนทางด้านของอารมณ์อะไรเงี้ยก็เลยคิดจะเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแต่เป็น เราจะเขียนเพลงนี้ในแง่มุมที่เอาความรักเข้ามา
อื
ครับผมก็ประมาณแบบว่า คนถูกทิ้งผมว่าทุกคนมีสภาพแบบนี้แหละ
ค่ะ
เวลาถูกทิ้งใหม่ๆแฟนเลิกใหม่ๆก็จะบางทีก็คิดถึงบางทีก็โกรธเขาบางทีก็นั่งร้องไห้บางทีพอนึกถึงเรื่องดีๆก็หัวเราะออกมาอะไรประมาณนี้ครับผม
จริงๆเพลงนี้ใช้เวลาแต่งนานไหมคะ
อืมตอนที่เขียนเพลงนี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นานมันเป็นช่วงเวลาที่เรานั่งเพลินๆ
อืม
แล้วก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาเก่าๆแล้วก็ฮัมฮัมเมโลดี้ในหัว
ค่ะ
แล้วมันก็ค่อยๆออกมาใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาไม่นานแต่ว่าช่วงเวลาที่มาทำเป็นรูปแบบของดนตรีจริงๆ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับผม
ยังไม่ตะกี้ได้ฟังการร้องยากมากเลยค่ะ
<laughs> ร้องยากมากเลยครับ
เพราะ เพราะมันต้องหลบอะไรเยอะแยะอันนี้จริงๆดีไซน์การร้องในเพลงนี้เป็นแบบไหนคะ
เอ่อตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรื่องดีไซน์เนี่ยผมผมส่วนใหญ่มันจะออกมาจากช่วงเวลาที่เราเขียนเพลงอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เราเขียนเพลงแล้วมันก็จะ มันออกมาแบบนั้นครับมันออกมาแบบนั้นเราก็เขียนไปตามที่เราคิดอยู่ในหัว คือไม่ได้ไป ตกแต่งมันมากแต่พอช่วงเวลาที่เข้าห้องอัดเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องของโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ก็จะเป็นคนที่คอย
ค่ะ
ตกแต่ง การดีไซน์การร้องเราอีกทีหนึ่ง
อืมจริงๆถามสำหรับพี่เพลงนี้ยากไหมคะ
ครับผม สำหรับผมเพลงนี้ยากไหม ถ้าถามผมถ้าผมร้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าผมร้องมันมันก็ปกติของ <laughs> มันก็เป็นปกติมันเป็นปกติแต่
ค่ะ
แต่ถามว่ามันยากไหมถ้าถ้าคนที่แบบเป็นน้องๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออร้องลำบากนิดนึงแม้แต่ตัวพี่อันเองที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็ยังบอกว่าคำมันเยอะนะ อะไรเงี้ยเออมันก็ร้องยากแต่ว่าตัวเราเองเราเป็นคนทำครับมันก็เลยไม่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นใช่ครับ
ค่ะ เห็นว่าตอนนี้ปล่อยไปแล้วยอดวิวกำลังไต่ขึ้นมาเลย
กำไปเรื่อยๆครับช่วงสัปดาห์แรกนี่ โอ้โหเหมือนกันโอ้โหเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นิดนึงสำหรับยอดวิวที่มันขึ้นมาค่อนข้างเร็วครับ
จริงๆเป็นยังไงบ้างคะกับกระแสตอบรับขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วถ้าใครได้เข้าไปดูนะครับก็แนะนำให้เข้าไปดูนะครับใน channel ของ
ค่ะ
Warm Record นะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับเพราะว่าสภาวะจิตใจก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าโชคดี
ค่ะ
ที่ได้น้องป๊อปนะครับนางเอกมิวสิกของเรา
ค่ะ
น่ารักนะครับก็เลยว่ามีคนเข้าไปติดตามน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการมีผลตอบรับที่ดีครับมีการเข้าไปฟังเพลงแล้วเขาก็บอกว่าหลายคนก็ชอบเพลงนี้ครับผมว่ามันดูน่ารักดีอะไรเงี้ย
ทำไมต้องอมยิ้มด้วยคะทำไมต้องอมยิ้มขนาดนั้น
เอ่อ คือจริงๆแล้วเพลงเพลงเนี้ยมันผมเขียนมาทีแรกเนี่ยผมเขียนมาทีแรกเลยเนี่ย
เพลงน่ารัก น่ารัก
feel มันค่อนข้างจะดูเศร้า
ค่ะ
แต่ด้วยโปรดิวเซอร์พอ เขารู้สึกว่าไม่อยากให้มันดูเศร้า ก็เลยปรับอารมณ์ของดนตรีให้มันเป็นดนตรีที่ฟังออกมาแล้วมันดูสนุกสนานอมยิ้มน่ารัก
อืม อืม
และด้วยตัว music เองมันก็ออกมาในรูปแบบนั้นเหมือนกันออกมาแล้วดูแล้วเราดูแล้วเรามันก็ยิ้มตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้มันก็เลยกลายเป็นเพลงใสๆไปเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ฟังได้ทุกคนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะจริงๆอย่างอย่างอาการของไบโพล่าจริงๆในมุมของนักดนตรีอย่างพี่มุมของการเอามาเขียนจริงๆมัน มันมันมีความ hard หรือมันมีความ dark ขนาดไหนเอ่ย
เอ่อถ้าตอนที่ออกมาทีแรกแน่นอนครับคือถ้าคนมองในแง่มุมของเรื่องของ เอ่ออาการหรือว่าเป็นเรื่องของ
dark
อาการป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมองในแง่มุมที่ว่ามันอาจจะดู
ค่ะ
dark ไปใช่ไหมครับผมและด้วย
อืม
เอ่อดนตรีที่มันออกมาพอเราปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนอารมณ์ที่เราไม่อยากให้คนไปมองว่ามันเป็นแง่มุมของความแบบเครียดหรือซีเรียส
ค่ะ อืม
เราต้องการให้มันออกมาดูแล้วมันเป็นเรื่องของอมยิ้มดูน่ารักน่ารัก
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่นะครับแต่ในแง่มุมผมก็คืออยากให้เพลงนี้มันออกมาดู ยิ้มได้
ค่ะ
หัวเราะได้สนุกได้แล้วถ้าใครเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอก็จะรู้ว่ามันยิ้มได้จริงๆครับผม
จริงๆคาดหวังกับเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
คาดหวังกับเพลงนี้ยังไงนะครับจริงๆอยากให้คือแน่นอนนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟัง
ค่ะ
นะครับอยากให้คนเข้าไปฟังคาดหวังว่าทุกคนจะ happy กับการได้ดูมิวสิกวิดีโอ happy กับการที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ยิ้มไปกับคำว่าไบโพล่าด้วย
อืมต่อไปอาจจะแบบไม่ต้องเครียดนึกถึงคำนี้นึกถึงเพลงพี่ครับไบโพล่า
ใช่ <laughs>
อย่างนี้เหรอ ก็คือเป็นความคาดหวังเนาะอยากจะให้ทุกคนชื่นชอบ
ใช่ครับ
อันนี้เห็นว่าเต็มที่มากๆเลยทุกส่วนเลยใช่ไหมคะ
ก็ทุกคนครับทุกคนเต็มที่กับงานแล้วก็งานก็ออกมาได้ ตามที่เราคาดหวังนะครับในในในส่วนของการผลิต ในช่วงแรกเรื่อง
ค่ะ
จนมาถึงขั้นอัดเสียงจนออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอมัน มันมีความสุขครับมันมีความสุขแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรา เรารักเพลงนี้เพราะเพลงนี้มันน่ารักจริงๆครับ
อืม ถ้าเกิดคนยังไม่เคยฟังซิงเกิลแรกของพี่มาฟังซิงเกิลสองจะฟังยากไหมคะ
ฟังซิงเกิลแรกไม่เคยมาผมว่าถ้าฟังเพลงนี้
ค่ะ
นะครับเพลงนี้
จะต้องไปฟังเพลงแรก
ต้องไปฟังเพลงแรก <laughs>
<laughs> ชื่ออะไรบอกเขาไปค่ะ
คือ อ่าเพลงแรกชื่อว่าเพลงรักเธอเท่าครับ
ค่ะ
ครับผมก็จะคนละอารมณ์เลยครับจะคนละอารมณ์ยิ่งมิวสิกวิดีโอนี่เป็นคนละสีเลย
โอ้
เป็นคนละสีเลยเป็นคนละอารมณ์กันเลยครับซึ่งอารมณ์ของเพลงแรกก็จะเป็นอารมณ์ที่ จะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่เราดูจริงจังหน่อย
อื
อ่านะครับเพลงนี้ก็จะเป็นออกเป็นแนวถ้าเป็นหนังก็อันนั้นก็เป็นดราม่าอันนี้ก็คงเป็นประมาณ
ม
comedy อะไรประมาณนั้น
โอ้สองอารมณ์ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ในนี้มีแฟนๆมาเป็น เอฟ ซี ด้วยค่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
หลายคนก็โบกมือทักทายเต็มเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ได้ค่ะอย่างย้ำอีกนิดนึงค่ะพี่ว่าแบบช่องทางว่าเราจะสามารถฟังเพลงนี้ได้ยังไง
อ๋อครับผมเข้าไปในเพจเลยครับอ่าเอาเอางี้ก่อนถ้าเข้าไปรับชมมิวสิกวิดีโอก็เข้าไปที่ Channel YouTube นะครับของ Warm Record
ค่ะ
นะครับก็จะมีทั้งเพลงสภาวะจิตใจไบโพล่ามีทั้งเพลงรักเธอเท่านะครับแล้วก็เพลงของเพื่อนๆ ที่อยู่ใน Warm Record ไม่ว่าจะเป็น ของกลุ่ม Now or Never เองก็มีของพี่โกเอ็มด้วยนะครับผมก็เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ติดตามได้ทางเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของ Warm Record ด้วย
ค่ะ
เหมือนกันนะครับ Instagram ของ Warm Record ก็พิมพ์เข้าไปว่า Warm Record เลยเหมือนกันนะครับหรือว่า Facebook ของผมนะครับเตชทัศน์เดีย นะครับหรือเข้าไปที่เพจของผม ได้เลยนะครับเพจ Facebook พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยครับว่าเดียเตชทัศน์นะครับก็จะเจอผม อ้วนๆนะครับก็คลิกเข้าไปถูกใจตรงนั้นแล้วกันนะติดตามกันในเพจได้เลยครับจะมีข่าวสารมีทุกอย่างแจ้งทุกคนอยู่ในเพจครับผม
ได้ค่ะยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยเนาะ
ครับ
ได้ค่ะฝากแฟนๆนิดนึงค่ะมาฟังเยอะๆนะคะ
ก็ <laughs> ฝากเพลงสภาวะจิตใจไบโพล่าไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเข้าไปดูกันใน YouTube แล้วกันนะครับเยอะๆนะครับอยากให้ทุกคน คอมเมนต์นะ ผมอยากรู้สึกว่าอยากอยากรู้ความรู้สึกของคนที่เข้าไปฟังเพลงนี้ว่าชอบอะไรตรงไหนยังไงผมชอบที่จะอ่านคอมเมนต์ ทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมในเพจของ Warm Record แล้วก็ฝากติดตามเพื่อนๆใน Warm Record ด้วยนะครับผมมีหลายวงเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
แอบขอฟังปิดท้ายฮุกนิดนึงได้ไหมคะ
<laughs> เพราะฉันถูกทิ้งฉันไป เพราะฉันถูกทิ้งฉันรับไม่ได้ เธอบอกไม่รักฉันแล้วและเธอไม่แคร์ฉันเป็นคนแพ้ที่เธอทิ้งไปโอ้ ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่ให้คิดถึงเธอโอ้ yeah เพราะฉันยังรักเธอ เพราะฉันยังรักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
นะคะ